Hello สวัสดีนะคะ วันนี้มาทริปกำลัง แวะทาน aperitivo ก่อนอาหารกลางวันกันเมืองนี้สวยดี เดี๋ยวชมเมืองกัน เดี๋ยวโชว์เมืองรอบๆ รอดื่ม aperitivo ดีเมืองชื่อเมืองเชวีโน่นหนูดี หนูดี หนูดี saluta หน่อย หนูดี saluta หน่อย Ciao ciao หนูดี saluta ciao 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 นี่เห็นไหมลาวันเดอร์ มีลาวันเดอร์อยู่น้อยหนึ่ง สวยนะคะ
The woman incredibile.
ก็ลาวันเดอร์นะมอเลยโอเค เดี๋ยวนั่งรอ aperitivo กัน Saluta amore.
Ciao da Ceva. Saluti da Ceva.
เดี๋ยวชมกัน
The woman
อืม
twenty-four Send the money in my account.
Quanto?
cinquanta, cinquanta, quaranta più dieci per me.
<laughs> Va bene. Prendi tu.
Tanto, se we, we live together.
ไอ้หนูดี we are family ดูหนูดีดิหนูดีน่ารักนะวันนี้หนูดีผูกโบด้วยหนูดีมาเที่ยว โอ้เปิดแว่นเห็นตากันหน่อย เปิดหมวกด้วย โอเค เดี๋ยวรอชม รอกิน aperitivo กันนะหนูดีนะ โอ้กระดูโต
Eccolo.